สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำราดหน้าหมูนุ่มนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ดูคลิปจบสามารถทำขายสร้างรายได้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเนื้อหมูค่ะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนเลือกส่วนที่ชอบได้เลยนะคะ เช่นเนื้อหมูสันใน สันคอ หรือว่าส่วนสะโพกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แป้งมัน พริกไทยขาวป่น น้ำมันงา น้ำตาลมะพร้าว สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ ซันจะลงไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิป เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ เนื้อหมูได้มาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางขนาดพอดีค่ะ ความหนาประมาณสักหนึ่งมิลถึงหนึ่งมิลครึ่งค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงในชามผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แป้งมันนะคะ พริกไทยขาวป่นค่ะ น้ำมันงา ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาสามารถใส่เป็นน้ำมันพืชแทนได้นะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็นวดผสมคลุกเคล้ากับเนื้อหมู จนกระทั่งเครื่องปรุงทั้งหมดซึมเข้าเนื้อหมูดีเลยนะคะ นวดมาจนกระทั่งเครื่องปรุงแห้งประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็นวดผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ไม่ต้องนวดนานนะคะ แค่นวดผสมให้พอเข้ากันเท่านั้นค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นก็แรปปิดไว้ นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย สองชั่วโมงค่ะ ต่อไปเส้นวันนี้เราจะใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ นำมาขยี้แยกออกจากกันไม่ให้เส้นจับตัวเป็นก้อนค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ถ้าใครอยากให้เส้นก๋วยเตี๋ยวสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเติมซีอิ๊วดำหวานเพิ่มเข้าไปได้นะคะ จากนั้นเราจะนำเส้นไปผัดไล่น้ำมันค่ะ เราจะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ ผัดไปจนเส้นแห้งแล้วก็เกรียมนิดๆค่ะ เส้นเขาจะได้มีความหอมอร่อยนะคะ แล้วก็สำคัญเลยห้ามผัดนานค่ะ ไม่เช่นนั้นเส้นเขาจะเหนียวนิ่มจับตัวเป็นก้อนค่ะ เส้นแห้งเกรียมนิดๆประมาณนี้ก็ยกลงได้เลยนะคะ ต่อไปผักคะน้าล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นท่อนพอดีค่ะ ส่วนที่เป็นก้านแข็งให้ลอกเปลือกออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปลวกค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันจะไปเคลือบตัวผักคะน้าของเราให้มีความเงางามน่าทานค่ะ ผักคะน้าเราจะลวกแค่พอสุกไม่ต้องลวกนานนะคะ ประมาณนี้ก็เตรียมตักขึ้นได้เลยค่ะ นำไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ ผักคะน้าของเราจะได้มีสีสวยแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำน้ำแป้งค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำเปล่า แป้งเท้ายายม่อม คุณสมบัติของแป้งเท้านะคะ ก็คือจะทำให้น้ำราดหน้าของเรามีความข้นใสแล้วก็ไม่คืนตัวค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีแป้งเท้าก็สามารถใช้แป้งมันแทนได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปผสมกับน้ำเปล่าเลยค่ะ คนผสมจนทุกอย่างละลายดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายวัตถุดิบเครื่องปรุงส่วนประกอบในการทำราดหน้าของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำมันพืช หมูที่เราหมักไว้นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวผัด น้ำแป้ง คะน้าลวก กระเทียมสับ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยว คนอร์ซุปก้อน ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวลงไปผัดค่ะ หอมดีแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสองลิตรค่ะ ถ้าใครมีน้ำซุปแทนน้ำเปล่าได้ก็ดีนะคะ น้ำราดหน้าของเราจะได้มีความกลมกล่อมค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะใส่คนอร์ซุปก้อนลงไปแทนค่ะ พอน้ำเดือดใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสก่อนปรุงนะคะ ซันจะเพิ่มซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปใส่น้ำแป้งที่เราทำไว้นะคะ ให้คนก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ส่วนอีกมือหนึ่งก็คนตามไปด้วยค่ะ น้ำราดหน้าก็จะข้นขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อนๆสามารถกะความข้นได้ตามใจชอบเลยค่ะ น้ำข้นกำลังพอดีเลยนะคะ น่าทานมากค่ะ สุกแล้วเตรียมปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ราดหน้าหมูนุ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มด้วยเครื่องปรุงอื่นๆ เช่น พริกน้ำส้ม น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็พริกป่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมไม่แพ้ไปนั่งทานที่ร้านเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ หรือจะทำขายสร้างรายได้ก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ